สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอัปเดตนะครับพริกที่ปลูกในน้ำนะครับ ไว้เมื่อประมาณ 1 เดือนนะครับ อันนี้ แสดงเห็นเขาเริ่มติดดอกแล้วนะครับ ก็ดูเหมือนจะโตช้าไปนิดนึงไม่แน่ใจนะฮะว่าโตช้าไปเปล่าเพราะว่าไม่ค่อยได้ติดตามนะครับตรงนี้เป็นสวนที่ผมทดลองไว้อีกที่หนึ่งนะครับ จะเป็น รางน้ำใหญ่ๆเลยนะครับก็คือเอา ปูนมาก่อเลยนะครับเอาอิฐบล็อกมาก่อแล้วก็ข้างบนก็กะว่าจะปลูก แล้วก็มีสแลน คลุมด้วยนะครับ ตรงนี้แสงจะไม่ได้ไม่ค่อยได้มากนะครับ แต่ใบก็สมบูรณ์ดีนะครับใบสมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นพริกที่ น่าจะเป็นพริก หยกสยามหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ละจำชื่อไม่ได้ละนะครับแล้วก็ปลูกในน้ำโดยใช้ปุ๋ย CF2 ครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูรากนะครับ โอเคนะครับรากถ้าไม่เป็นสีดำเนี่ยแสดงว่าเขาโอเคนะครับเขาไปได้นะครับไปได้นะครับใช้ปุ๋ย CF2 ครับใช้ปุ๋ย CF2 อย่างเดียวเลยในน้ำนะครับ แล้วก็ข้อเสียของการปลูกแบบนี้เนี่ยก็คือต้นเขามักจะล้มนะฮะเพราะไม่มีตัวพยุงนะครับ นี่ติดดอกแล้วนะครับก็แสดงว่าปุ๋ย CF2 ใช้ได้นะครับใช้กับการปลูกในน้ำได้นะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ย AB นะครับแต่ถ้าใช้ปุ๋ย AB เนี่ยจะโตกว่านี้นะครับเพราะปุ๋ย AB มันสำหรับปลูกในน้ำโดยตรงอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ต้นจะเอียงๆนิดนึงนะครับต้นจะเอียงๆนิดนึงนะครับเพราะว่า ไม่มีตัวพยุงนะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง แก้ไขอันนี้วัดค่าน้ำค่า EC ค่า EC ก็คือค่าความเข้มข้นของปุ๋ยที่ละลายอยู่ก็ 2.15 ก็โอเคนะอาจจะเข้มนิดนึง ความเป็นกรดด่างนะครับอันนี้ก็ 5.89 ก็คือความเป็นกรดสูงนะครับความเป็นกรดสูง ก็คือจริงๆแล้วต้องประมาณ 7 7.5 หรือไม่เกิน 8 นะครับอันนี้เพราะว่าน้ำเขาลดลงนะครับ น้ำลดลงพวกกรดแล้วก็ทุกอย่างก็จะเข้มข้นขึ้นนะครับเดี๋ยว ทางแก้ก็คืออาจจะต้องเติมน้ำเปล่าเข้าไปนะครับเพราะว่าไม่ได้เติมน้ำเลยตั้งแต่ปลูกมา1เดือนนะครับไม่ได้เติมน้ำเลย นะครับก็ปุ๋ยก็เข้มข้นขึ้นเพราะว่า น้ำมันลดลงนะครับน้ำมันระเหยออกไปนะครับ 2.15 จริงๆแล้วไม่ควรเกิน2นะครับการปลูกนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเครื่องนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วเราไปสำรวจกันนะครับ ทิ้งเครื่องวัดไว้ก่อนนะมาสำรวจกันนะครับที่ปลูกในโฟม ดูลำต้นนะฮะดูรากแล้วก็ ผมว่ารากใช้ได้นะครับ เพราะรากไม่ดำเลยนะครับถ้าพืชร้อนนะครับรากมันจะดำรากจะเสีย นะครับ แต่นี้รากขาวสวยงามนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ นะครับก็โฟมนะควรจะหนา1นิ้วนะครับ นี่ใช้แต่ปุ๋ย CF2 นะครับมันไม่สามารถใช้ได้กับทุกพืชนะครับเพราะไม่เหมือน AB นะครับ AB มันจะใส่ ธาตุอาหารรองเข้าไปทั้งหมดนะครับอันนี้ผมทดลองนะครับนี่ทดลองให้ดูเฉยๆ นะครับ สำหรับปุ๋ย CF2 นะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากใช้ปุ๋ย CF2 นะครับไปทดลองบ้างเองบ้างที่บ้านนะครับก็ใช้ประมาณ3ช้อน4ช้อนต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ3ช้อนก่อนก็ได้นะครับ3ช้อนก่อนก็ได้ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับมีจำหน่ายใครอยากได้ปุ๋ยพิมพ์ว่าอยากได้ปุ๋ยนะครับ พิมพ์คำว่าอยากได้ปุ๋ยนะครับก็จะ มีบอทมารับนะครับขอบคุณครับ